เลยจะนำเข้ามาใช้บีบกับต้นบอนสีนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้บอนสีของเราเนี่ยมีใบสวยงามนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆท่าน เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะที่มินตราการ์เด้น คลิปนี้นะคะมินก็จะมาพูดถึงเรื่องการใส่มะกรูดนะคะเพื่อนๆ อ่านี่นะคะก็คือมะกรูดเนาะใช้อ่าใส่กับต้นบอนสีของเรานะคะเพื่อนๆ พอดีว่ามิ้นได้มีโอกาสได้กลับบ้านนะคะเพื่อนๆ อ่าพอดีว่ามีต้นมะกรูดอยู่ต้นหนึ่งเนาะที่บ้านนะคะ มิ้นก็เลยจะนำเข้ามาใช้บีบกับต้นบอนสีนะคะเพื่อนๆ เพื่อที่จะให้บอนสีของเราเนี่ยมีใบสวยงามนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะเพื่อนๆ ใบสวยงามมากเลยนะคะ กัดสีกัดลายได้อย่างชัดเจนมากเลยนะคะ นี่ ส่วนวิธีการทำนั้นนะคะเพื่อนๆ มิ้นก็จะอ่าผ่าซีกมะกรูดอย่างนี้นะคะ ก็คือบีบใส่แก้วเลยเนาะ อ่า บีบเอาน้ำเขานะคะ อ่า ฝนก็เริ่มมาแล้วนะคะเพื่อนๆ อ่า นี่นะคะ เราก็จะบีบบีบเอาน้ำเขาแบบนี้เลยนะคะ อ่า มิ้นก็จะใช้ปริมาณเท่านี้นะคะเพื่อนๆ อ่ะ แป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวเราย้ายสถานที่ก่อนนะคะ อ่า พอดีว่าฝนตกนะคะ เพื่อนๆเราก็เลยได้ทำการย้ายสถานที่เข้ามานะคะ อ่า หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นน้ำมะกรูดนะคะ ที่มิ้นได้บีบใส่แก้วเขาไว้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีมะกรูดนะคะ ก็อาจจะใช้มะนาวหรือว่ามะขามก็ได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆ อ่า เพราะว่าในตัวบอนสีเนี่ยเขาจะชอบดินที่มีความเป็นกรดอ่อนๆนะคะ ก็จะทำให้บอนสีของเราเนี่ยมีใบที่สวยงามนะคะเพื่อนๆ กัดสีกัดลายได้อย่างสวยงามมากๆเลย ซึ่งหลายๆท่านก็ได้นำวิธีนี้เนาะไปใช้ในการกัดสีบอนสีของเรานะคะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ มิ้นก็จะเทใส่อ่าน้ำเปล่านะคะเพื่อนๆ เราจะผสมกับน้ำเปล่าเพื่อที่จะเจือจางเขานะคะ ถ้าเกิดว่าเราบีบเราได้มะกรูดมาเนี่ย เราบีบใส่บริเวณต้นบอนสีเลยนะคะ ก็จะทำให้บอนสีของเราเนี่ยเน่าได้นะคะ อ่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาอ่า ดินที่เขามีความเป็นกรดมากเกินไป มีความเป็นกรดเยอะเกินไปเนี่ย ก็จะทำให้บอนสีของเราเน่าแล้วก็เปื่อยตายได้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาที่เราจะใช้ เราก็ควรที่จะระมัดระวัง แล้วก็ใช้ให้ถูกวิธีนะคะเพื่อนๆ อ่า ก็จะเป็นการเจือจางเขาเนาะ และที่สำคัญนะคะเพื่อนๆ มิ้นก็จะลดบริเวณรอบๆกระถางนะคะ รอบๆขอบกระถางเนี่ย เราห้ามลดโดนโคนต้นของเขานะคะ หรือว่าห้ามลดตรงตรงบริเวณใบของเขาเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าจะทำให้บอนสีของเรานั้นเน่าตายได้เหมือนกันนะคะ จะทำให้ใบของเขาเน่า ใบเปื่อย ใบช้ำได้นะคะ อ่า เราก็ นี่นะคะนี่ก็ลดไปเลยเนาะ อ่า เราควรที่จะลดในปริมาณที่เหมาะสมนะคะเพื่อนๆ จะไม่ลดเยอะมากเกินไปนะคะ และที่สำคัญนะคะเพื่อนๆในการใช้น้ำมะกรูดหรือว่าน้ำมะนาวหรือว่าอาจจะเป็นน้ำมะขามนะคะ เราควรลดให้กับบอนสีที่เขามีต้นที่แข็งแรงนะคะเพื่อนๆ อ่า ก็จะเป็นบอนสีที่ลำต้นเขาแข็งแรงหรือว่าเขาเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะ เราถึงจะลดเขาได้เนาะ อ่า ถ้าเกิดว่าเป็นต้นบอนสีที่ อ่า ยังเป็นต้นเล็กๆ หรือว่าเราเตรียมอนุบาลอยู่อย่างเงี้ย ก็คือเราห้ามลดเขาเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า อ่า อย่างที่เพื่อนๆทราบดีเนาะว่าในตัวน้ำมะกรูดเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นกรดสูงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปลดตรงบริเวณดินของเขาเลยเนี่ย ก็จะทำให้บอนสีนั้นเขาแบบ ตายเน่าตายได้นะคะ หรือว่าอาจจะทำให้รากของเขาเนี่ย อ่า เน่าได้เนาะ เพราะว่ารากเขาก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ อ่า นี่ก็คือเป็น เป็นทริคนะคะ แล้วก็เป็นข้อแนะนำเนาะ สำหรับการลดบอนสีนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆบ้านไหนนะคะ ที่มีต้นมะกรูด หรือว่าจะเป็นต้นมะนาว หรือว่ามะขามนะคะ ก็สามารถนำมาใช้ลดกับบอนสีของเราได้เช่นกันนะคะ เพื่อนๆ เพื่อที่จะให้บอนสีของเราเนี่ยมีใบที่สวยงาม กัดสีกัดลายได้อย่างชัดเจนนะคะ แต่ว่าเราก็ควรที่จะใช้เขาในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เพื่อนๆ อ่า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stop.